พาคุณไปส่องชุดของพระเอกลิเกเงินล้านกันหน่อยดีกว่า
คิวเอาจริงถามตรงนี้เลยเคยเดาเล่นๆไหมเวลาเราเห็นในทีวีหรือไปดูลิเกเนี่ยชุดของเขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่
อะ ฮะ ผมว่านะอ่ะอย่างเงี้ยชุดเนี้ยของน้องโตโต้เนี่ย
อ่า อ่าเท่าไหร่คิดว่า
ผมว่าห้าหมื่นอ่ะ
จริงๆก็เคยคิดเหมือนคิวแต่พอไปรู้มาคุณคะราคาจริงชุดเกือบแสนบาท
ฮะ
แปดถึงเก้าหมื่นบางทีเป็นแสนไปเลย
แล้วโหในบนเวทีเนี่ยมีหลายชุดด้วย
แล้วคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าส่วนใหญ่พระเอกนางเอกลิเกไม่ใส่ชุดซ้ำด้วยนะจ๊ะ
เปลี่ยนตลอด
เปลี่ยนตลอดแต่ละโชว์เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะค่าชุดลิเกของคณะลิเกเนี่ยมันเป็นเงินมหาศาลมากเรื่องนี้เนี่ยนะคะหนุ่มหล่อเสียงละมุนอย่างน้องโตโต้เนี่ยนะคะตอนนี้ซึ่งก็ต้องนั่งแท่นบริหารลิเกคณะนิรันดร์อภิวรรณอัญชรีร่วมกับพี่ชายเขาบอกเลยนะว่าชุดลิเกมันเป็นส่วนสำคัญเลย
โอ้โห ใช่ครับด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะครับการออกแบบประยุกต์ให้ชุดลิเกเนี่ยมันดูร่วมสมัยมันไม่ใช่แค่ประโคมเพชรเข้าไปอย่างเดียวมันต้องใช้เงินจำนวนมากจริงๆนะครับ
แพงค่ะแพง แต่ว่ามันก็จะแล้วแต่ชุดแล้วแต่ดีไซน์ บางชุดก็แบบแปดเก้าหมื่นสองสามงานตัดครั้งสี่ห้างานตัดครั้ง หรือเดือนละครั้ง คือแบบทุกอย่างคือแพง การที่เราได้เงินมา เราก็ต้องลงทุนกับมันอีกอะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะเป็นเหมือนกันแบบว่าผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทุกอย่างคือการลงทุน เพราะว่าอย่างลิเกนะคนจะมองว่าได้เงินง่าย มีแม่ยกมีคนให้เงินอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าต้นทุนของการเป็นลิเกมันสูงเหมือนกัน อย่างร้องเพลงเงี้ยบางทีชุดถ้าเราไม่ตัดเองเราก็มีการยืมแบรนด์ได้อะไรได้ แต่ลิเกคือเราต้องมีของตัวเอง แล้วก็จะต้องทำใหม่อยู่ตลอด อย่างช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาที่งานลิเกจะแน่นๆตลอดเราก็จะตัดชุดบ่อยมาก จะบอกว่าเงินรางวัลทั้งหมดเนี่ยที่เราได้มา เราก็ตัดชุดไปเลย ตัดชุดตัดชุดคือแบบ พอมานั่งคิดแอบใจหายเหมือนกันว่า สองสามแสนคือหมดไปกับชุดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ปรบมือเลยครับให้น้องโตโต้
แต่ ใช่แต่มันคือความลงทุนมันคือการลงทุนแล้วนอกจากราคามหาศาลแล้วยังไม่พอคุณผู้ชมต้องใช้ความอดทนเพราะใครที่ใส่ชุดลิเกมันหนักมากนะ
ฮะ ใช่ ใช่ ชุดหนึ่งนี่ยี่สิบกว่าโลอ่ะมีหัวขึ้นมาอีกมีแบบชุดอีกโอ้ไม่ไหวอ่ะแค่เดินก็ลำบากแล้วเพราะนั้นความอดทนของน้องโตโต้เพื่อแม่ๆเท่านั้นเลยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ใส่มาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะคะ
ใช่ อ่ะ